ปรางเคลื่อนไหวแล้วหลังโต้งโพสต์คลิปซึ้งจนคนถามบอกรักหรือบอกลา ล่าสุดโต้งทูพีได้เคลื่อนไหวใน IG Story อีกครั้ง พร้อมเขียนข้อความว่า I really appreciate every single moment with you in my life and it will always be ผมรู้สึกซาบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตของผม และมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป พร้อมภาพคู่ แท็กหาสาวปราง กัญญ์ณรัณ และลงเพลง Lately ของ Stevie Wonder ที่มีเนื้อหาเพลงในบางท่อนว่า ความเปลี่ยนไปของเธอที่ฉันรู้สึกได้ และล่าสุดทางด้านของสาวปราง กัญญ์ณรัณก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเช่นเดียวกัน แต่เป็นการโพสต์เรตติ้งละครที่เธอแสดงเท่านั้นเอง โดยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ขอบคุณสำหรับเรตติ้งตอนล่าสุด ฝากตอนจบวันพุธนี้ด้วยนะ ต่อมาก็มีแฟนคลับคนหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า หายงอนพี่โต้งได้แล้ว ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวปรางจะหายงอนเมื่อไหร่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ